มาฝึกพูดออกเสียงเกี่ยวกับเครือญาติกันค่ะ Niece, niece, niece IE ที่เห็นนะคะเป็นเสียง E นะคะ E แล้วก็ CE ที่เห็นนะคะเป็นเสียง S นะคะจะออกเสียงเป็น ease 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 รวมกับเสียงเนรวมกับเสียง n ข้างหน้านะเป็น niece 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 นะคะหลานสาว nephew nephew นะคะ ph นะคะ ph ในคำนี้นะคะก็คือเสียง f นะคะเป็นเสียง f นะคะออกเสียงเป็น feel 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 นะบวกกับข้างหน้าเสียง e เป็นเสียง a นะคะเน a n n nephew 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 นะคะนี่เป็นหลานชายนะคะ Parents parents นะคะparents มีสองคนนะคะ parents เติม s นะแปลว่าพ่อกับแม่นะคะเรียกรวมกันว่า parents parents grandparents grandparents ก็คือคุณปู่คุณย่านะคะ cousin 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 นะคะอันนี้แปลว่าลูกพี่ลูกน้องเป็นญาตินะคะ aunt aunt หรือว่าจะออกเสียงจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า aunt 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 ก็ได้นะคะแปลว่าคุณป้าเนาะส่วนคุณลุงนะคะเป็น uncle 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 นะคะเอาไปฝึกออกเสียงกันนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูดาวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ